รีวิว PET EXPO 2025 วันนี้แอดดีใจมากเลยที่ได้มาเจอทุกคน แล้วก็มีทุกคนเข้ามาทักและจำแอดไมล์ได้ สารพันความเม่นหรือเปล่า คุ้นหน้าพี่มากเลย ใช่ที่พี่เลี้ยงเม่นใน TikTok ไหมหนูเคยดูคลิปพี่มาก่อน เลี้ยงเม่นเพราะว่าเห็นเพจพี่เลย แต่ว่าน้องไปดาวหมดแล้ว อันนี้คือประโยคที่แอดไมล์ได้ยินจากลูกเพจทุกท่านน่ารักมากเลย ที่สำคัญต้องยก MVP วันนี้ให้ไอหมูโตไปเลยนะจ๊ะ เพราะว่าทุกคนพยายามแบบว่าถ่ายรูปพยายามมาคุยด้วย แล้วก็อยากจับขอจับเดินแวะทุก 2 เมตรเลย แล้วเจ้าหมูก็น่ารักมากไม่วีนไม่เหวี่ยงเลย คนจับเป็นร้อยก็คือได้หมดได้หมดก็คือ popular สุดๆ แล้วก็นิสัยดีมากกดว่าโอ้โหก็คือใครขออุ้มก็ไปอยู่กับเขาหมดเลยจ้าโอ้โหวันนี้ไม่มีใครแจ็คพอตโดนไอ้หมูกัดเลยทั้งๆที่นางก็แบบว่าอยู่ตั้งแต่บ่ายจนเย็นไม่ทั้งๆที่ก็เริ่มหงุดหงิดนะแต่ก็ไม่กัดเลย ยืนตรงไหนคนมุงตรงนั้นก็คือรับบทเม่นท่านทูตไปเลยหนึ่งนะจ๊ะก็คือเป็นพุงมหาชน แล้วก็ยังมี FC น่ารักน่ารักนะคะ ให้กระดาษโน้ตเขาเรียกว่าอะไร Post-it เม่นมาด้วยนะ น่ารักมากๆเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะ สุดท้ายนี้แอดจะบอกอีกครั้งว่าดีใจแล้วก็ happy มากๆที่ได้เจอทุกคนนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ประจำบูธแบบสมัยก่อนนะจ๊ะแต่ว่าการเจอทุกคนก็ทำให้แอดไมล์รู้สึกอบอุ่นมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆ รักลูกเพจทุกคนและเม่นน้อยทุกๆตัวนะจ๊ะก็หวังว่างานหน้าจะได้พบกันนะคะบ๊ายบาย